สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ข้อยย่างมาข้อยก็เห็น เพราะว่าข้อยขอนำเจ้าที่เจ้าทานเพิ่น เพิ่นก็เลยประทานให้ข้อยเห็ดปวกเต็มโพนนี่มึงดูผู้ นี่ กดแชร์ กดแชร์อย่างเดียว
อ๋อไอ้
เดี๋ยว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  สวยๆ
เดี๋ยวค่ะ
ขอเปิดคลิปเลยค่ะ
ถ่ายนะแม่ค่ะ
ทิ้งโทพี่น้อง จากห้องดังๆได้ของย่านพีช
อ๋อเสียงเสียงมันหาย
เห็นอะไรคะ คือบ่เห็นตอนจูบวะติ
อ๋อจูมก็มีอยู่ด้านตอน
มึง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 เบิ่งก่อน
ไป
เพราะมันมีแต่บานชื่น
ป้าตัวเบิ่งอีโน
เฮ็ดจุกุ
แม่นข่อยมาน
บอยแล้วมานหนึ่งพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เบิ่งหาหนูอย่าพาเก็บเด้อให้เชยชมก่อน
พี่อา
บ่บ่เคยเห็นอันนี้ใช่ไหมบอก
โอ๊ย
แม่น
ต้องเต้นอ้อมนะนี่ต้องเต้นอ้อม
ครั้งแรกในชีวิต
อีลอย
โฮน
อือ
ว่า
เต้นท่าใดไปดิหู
กระโดด
แนวนั้นเด้งท่าของมึงทะเล
ครั้งแรก
จับเข่าจับยางไป แล้ว
พี่น้องขอเต้นซะก่อนนะ
อืม
อ่าปอกก็ต้องเต้นไปเฮ็ดขออนุญาตด้วยค่ะบอกทำไม
อืมงามๆค่ะ ขออนุญาตก่อนเด้อ
ขออนุญาตค่ะ
เจ้าที่เจ้าทานเอ้ย
มาเต้นไปเฮ็ดพี่น้อง
กราบเพชรซะก่อนหนู
แล้วเขากราบก่อน
กราบลงไป โปรดโปรกดแชร์พี่น้องอย่าลืมกดแชร์
กดแชร์
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บ่แม่นกราบพิธา
ขอบคุณค่ะ
กราบเลยค่ะ ทางนี้จะเก็บเลย
ขอบคุณค่ะ เอ้ยต้องเต้นซะก่อนไว้
โอ้ตัวนี้ขอเก็บก่อนค่ะ
ผมก็ออกเลยค่ะ
อืม
ทำไมไม่ใส่ไม่ใส่มังอื้อ
เดี๋ยวจะเก็บให้พี่น้องเบิ่งด้วยค่ะเด้อ
อืมอืมอ่ะลุยลุยลุย
บ่บอยเห็น หมานเอาออกออกบ่ได้อันเส้นนี่นะ
อ๋อ คิดอันนี้ก่อน
ป๊า
นี่แหละในป่านี่แหละมีบัตถุเฮ็ดได้
ดทิ้งโทเบิ่ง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  เบิ่งไปทางไปก่อนเด้อ
มาค่ะมา พุ่นมันใหญ่นะ
อืม
นี่จอมโพนค่ะ
โอ้ยสะอ่อนเด้ ยังแข็งๆอยู่แม่นบ่นี่
แข็งค่ะ
พี่น้องอาจจะเจ็บซะก่อน
อ๋อ
ผู้ดีแซ่บ
พี่น้องยังไม่ไล่เฮ็ดหรอกค่ะ
ทิ้งโท
อ๋อดอกบอ
ผู้ดีแซ่บ
กูอยากห้องดังๆเด้ค่ะบ่แม่นถิ่นกู
อ้า
ถ้าแม่นถิ่นกูนี่กูสิใส่มันเต็มที่แล้วเออ
ย เห็นละบ่เห็นละบ่
ไปทางแม่หนูถ่ายคลิปกัน หนูสิถ่าย
มายามมื้อแลงมันหมาน
อ๋อ ขอบคุณ
เคย ปีนี้นะฮะแต่เฮ็ดยามมื้อแลง
ปีนี้นะยังบ่ได้ได้เลยยังบ่ได้เห็นแบบนี้
บ่ได้เฮ็ดแบบนี้ไปหากับหนูแต่ละเทื่อน่ะเอื้อย
ต้อนรับกันแบบข้าวสวยเลยเนาะ
เอ้ย
คักหลาย
ขอบใจหลายๆ
ไปหากับหนูแต่ละเทื่อน่ะนะ
คักหลายค่ะพี่น้อง มานหมานจ้า
อุ้ยดอกดีนั้นอีแม่อีพ่อเอออีพ่อ
งาม
อีพ่อ
นี่ดอกนี่นะใหญ่อันนี้พี่น้อง
อย่าเก็บกองเด้อมันสิบ่ออก
หมอ
เก็บใส่อันคู่เด้อจ้าเต็มคู่กับกระตาเฮามี
ดอกใหญ่ๆนี่อ้าวนี่
อ๋อ
เก็บค่ะเดี๋ยวเขาจะมาเก็บกัน
ใส่กระตาใส่คู่เลยค่ะ
บ่มีไผจับกล้องให้พี่น้องเอ้ยย่างหวนไปหวนมาอยู่นี่แหละ
ให้ผู้สาวจับหายติค่ะ
อยากอยากเก็บ
คุณพี่ จับจังได
ผู้สาวก็สองเครื่องสามเครื่อง
จับซองเลยจับซองเลยจ้ะอีหลา จับซองจุ่มเลยเอาเอามีดออกนี่นะ
พ่อ
ให้คุณพี่ถ่ายน้ำแม่ตัวนี้
พี่น้องเอ้ยคือบ่ได้เอามีดจิ้มแล้วล่ะพี่น้องจับจึงจับจึง
เอามือเลยจ้าคุณแม่นะ
อื
พี่น้องเขาสิบ่เก็บแล้วเขาสิบ่
อะไรมีดกับป้านี่บาทนี่
เขาเก็บ
ใส่กระต่ายเฮาคืออยู่ไกลถ้าย้ำเข้ามาใกล้ๆดู
พี่พี่กระต่ายอันนี้
มาเก็บจะเต็มกันก่อนแม่พระจะเต็มกับตาก่อน
เลิศเวอร์ เวอร์เวอร์เกินจริง
พี่น้องมาแย่งแย่งกันเก็บ
บ่เคยจะคืออะติ
บ่ได้เคย
แย่งกันเต็มกับตากันก่อนก่อนกัน
เอ้าสั่นก็จะเอาสีสามกระต่าบ่
ต้องหาใส่กูเด้อ
สองสามกระต่าเมื่อ
ดูผู้ขาวจูนพูนนี่สิว่าแน่นซะมีแต่ดอกง่ายๆ
เธอมามาถือหมงเธอประจานนะบ่
เอ้าข่อยมาน
มาเนาะ
ก็แม่นข่อยบ่มานผู้ชายก็ข่อยมานเฮ็ดกับพ่อนะมื้อนี้นะ
นั่นแนวมันเด้
ไปหากับนู้นน่ะนะ
ไปบ่
หากับมันหาจนสิตาย
หาจะสิจ่ายกับบ่มานไปแบกค้าตะกล้องไปยังได้ดอกบ่ได้จ้าเสือ
แม่นบ่ไปหมองเฮ็ดออกบ่ อุ้ ยนางไผ่นางไผ่
อืม
มาถ่ายให้เอื้อยในอีหล่า
อ้าเป็นสั้น
วันนี้
เป็นสั้นๆอยู่
<laughs>
อย่าคืออัน
คือจะคือเขาเจ้าเฮ็ดเอานี่แหละ
บ่อย่าคือเฮ็ดอันอิหยังมันอยู่ในกัน
นี่คือของปลอม
อย่าคืออันเฮ็ดในกระตอเนาะจริงๆนะเฮ็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้
กระตอไม้นะ
โอ้อยากถ่ายลง
แม่นเฮ็ด
แม่อัน
TikTok
ขาวเด้อ
ยังอีก
นะกับปานนั้นเดี๋ยวเราสิไปตัดลง TikTok
โอ้ยจนเฒ่าเลยก็มี
นี่ค่ะเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่เลยค่ะ
ยกกระตาขึ้นมาพี่ค่ะ <laughs>
เธอว่าดอกใหญ่แค่พี่น้อง
อืม
มาค่ำเนาะเพิ่นว่าเลยหายแบบนี้สิเต็มกระตาน้ำหมู
ดอกใหญ่
บ่คันแม่นเฮามาบ่ค่ำมาสิอัน
เดียวนี่ได้บาทนี่
เก็บเอง
คันสูงบ่จ๊ะ
กับมือกับตีน
เป็นอะไร
เก็บเองกับมือกับตีน
อ่า
กด
ค่ะ
เฮ็ดดินน่ะกับมองเสาไผ่ไปน่ะงามๆได้มองเราย่างไปนะ
แชร์พี่น้องกดแชร์ กดแชร์ด้วยจ้า
กดแชร์รัวๆเลยจ้ะพี่น้อง
เออโอ้ย
กดใจรัวๆเลย
โอ้ยมันจนเน่านำเลยเด้
กดแชร์ได้พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
อีแม่มันจนเน่าเลยนี่
คือบ่มีเลย
กดแชร์ออกไปให้แน่พี่น้อง
เนาะ
โอ้ยอันนั้นมันขออันนี้เพิ่นไปไว้ประทานให้ข่อย
คันสั่นเขาก็เอาไปแต่แต่เช้านะ
แม่ น
มื้อเช้านี้แต่สิงามเนาะ
เฮ็ดสบายพูดไรโทพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แม่นหน่อยคนใดมาหานะชินเจ้า
โอ้หาอยู่เบิดมื้อ
เบิดมือเขามาเอานะเขาค้นเมื่อนะกาอีแม่วะ
เอาเพิ่นกระบังไว้ให้ข่อยเนาะ
อืม
แม่น
ข้าวจนฟูนอยู่
ส่วนหลายนะคนเขาลงมานะเขาสิบ่ย่างมานี้เขาสิลัดลงมาหันแต่สมมติเขาจอดรถอยู่พี่แล้วเขาย่างลงมานี่มันเลยถือเฮ็ดเขาย่างกายได้นี่นะ
ท่านบอก
อีแม่ในตี้น่ะจะไปเหยียบได้อีพ่อ
ได้ตอนจูมแต่สิงาม
ไม่ใช่
เอาก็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 
นั่นเด้
พอเหยียบแล้วบ่
ย่างนั่นน่ะนะโอ้ยอย่าไปกอง
ฮะ
เอ้า
เป็นยังเกาะสองพ่อลูกนะเฮ้อ
คุณฮะ
โอ้ยอีพ่อวางเฮ็ดค่ะ
อ๋อพอลืม
เก็บเอาค่ะเก็บ
โทษค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าสิพามาอีกหมองนี่นะคะ
เก็บเอาค่ะ
อ่ะพอคือว่า
อย่าลืมเด้อ
พอคือว่าค่ะ
หมองนี่แหละ <laughs> โพนนี่แหละ
บอก
เก็บเอาแม่เก็บเอา
พอคือว่าค่ะ
อีพ่อไปคือเอาค่ะ
อีพ่อคือว่าเอาค่ะคือบ่ว่า
นี่นี่ดอกนี่จ้ะ
ครับผม
รับไปแล้ว
กดแชร์พี่น้อง
อ่าอยู่พ้นนะ
กดแชร์ออกไปรัวๆโอ้ย
ไอ้ห้องกับดังพี่น้องเสียงกับห่างแล้วซะอีเอื้อยอีเอื้อยแบบเสียงดังก่อนบ้านก่อนเมืองคนละพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิถึกแล้วเด้อหันทางลุ่มนะ
เอาไม้กระตาไม่รู้
หลัง
เอาไม้พอในกระตานะ
โคนคักโคนแหน่
โอ๊ย
เออมันเกาะผมหนู
หมุนเขาเลยจ้ะ โอ้
ไว้พอเด้กระตานะ
ผู้ได้เต็มกระตาก่อนมาเนี่ย
คู่ปัดคู่ <laughs> โอ้ยจะบ่ได้กลับบ่บัดนี้
เต็มคู่เลยด้วยพี่
อื ม
โอ้
น้องเต็มคู่แล้ว
ย โพดโพลืมสิได้กลับไปเอากระต่าน้ำพ่อใหญ่อันเราซานเมื่อกี้นี่แหละบาทนี่
อ้าย
โค้งไงหลัง
ฮะโอ้ยอีพ่อเขาเป็นจากซาน <laughs>
อ้าย
ฮะ
จับกล้องจับกล้องใส่ดิจับกล้องใส่อีพ่อเด้
บอ
อีพอ
อีพ่อจะเฮ็ดหยังอะนะ
จะเป็นหยังอันนี้
หือ
โอ้
แล้วคือเป็นจั่งซี้
หอนแฮง
อีพ่อข้อเขือเครือขาดกับเครือขาดไหม
มันเป็นนำเราแต่งตัวดีเนี่ยก็ปานนั้นนะมื้อนี้นะ
น่ะ
อืม
มาเข้าป่าเห็ดนี่
มานำผู้จบผู้งามกันจังซี่แหละพี่น้อง
อืม
ก็เลยหมาน
ก็เลยมา
มานพี่น้องมาน
พี่น้องตอนอยู่บ้าน
บ่อนพุ่นกันตาเก็บเบิดแล้วบ่
เจ้าสิจบเจ้าสิงามจะได้กับบ่มา
เห็นแล้วค่ะ
แต่งแล้วแต่งอีกแต่งหน้าแต่งตาจนเมื่อยแต่ง
อันเตรียมกระต่าพี่น้องป้องป้าย
ก่อนนะ
เต็มเลย เบิดแนวเว้าเลย
โอ้ยบ่ได้มีหยังหลายคู่ก็เต็มกระต่าก็เต็ม
อื ม
แม่น
อ่า
สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้หมู่เดียว
ต้องโอ้สงสัยสิได้ใส่ขอดเสื้ออยู่
ถอดเสื้อเอ้ยถอดเสื้อ
ถอดเสื้อก็จะคะแนนนี่ก็ถอดเสื้อ
ไอ้เสือมาไล่โตทอดพี่น้องป้อง
บ่สิเฮ็ดแนวใดบ่บัดนี้คือมันเต็มแล้วหือ
ต้องถอดเสื้อก็นั่นนี่นะ
เต็ม
ถอดเสื้อไม่ลา
สิได้เมื่อเอากระต่าที่ดินกระต่าน้ำพ่อใหญ่เมื่อกี้นี่แหละ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเป็นการเก็บเห็ดที่แบบปากมากมากเลย เว้าอยู่บ่หยุดบ่หย่อน
ถอดเสื้อใส่ได้คะแนนหนึ่ง
ว่าจนเล็กไหลพุ่นแหละ
อือ
เป็นหยังอีพ่อ
บริญาต บริญาตหมู่มาเก็บน้ำเด้
อันนี้พ่อเจอเน่า
อืมบ่ได้ย้านเลย
บริบริแม่นสิว่าจะปากญาติหมู่มาเก็บ
อืม
ยันหมูมาเก็บน้ำบ่
น้ำ
<laughs>
ให้กับมั่วอย่างเดียว
มาจะคน
เขาบอกกล้า
อายุกากมา
แล้วจะจนบ่กล้าเขามาเก็บนะ
เขาบอกกล้าเขาดอก
เขาเจ้าบ่กล้ามาเก็บน้ำนะก็จะได้ยินเสียงนะเขาปบแล้ว
พี่น้อง
อืมหอมหอมหอมพี่น้องเอ้ย
นี่ยางเนาะเขาเจ้าสิว่าดม
พี่น้อง เห็ดน่ะนะหอมหอม
เนาะ
หอมเท่หอม
อืม
ซ้ำนี่นะ
ว่า
หนึ่งเด้อหนึ่งรายการ
ป๊าดท้องทางอีพ่อนะคือหลา
ขั้นสม แซ่บ
เขาโพลายไร
ยแท้บ่
โอ้ยอีพ่อ
เก็บหา
อีพ่อจะเก็บใส่ใส่อะไรอีพ่อ
<laughs> มันเกาะหัวลูก
พอเก็บถูกถูก
อาโยกขึ้นมากับตานั่น
เอา
เฮ็ดอะไรอันนี้พี่น้อง
อ๋อเติมขออนุญาตค่ะ
อ่ะกุ้ยพี่น้องเอ้ยตาบักใหญ่ก็เต็มเลย
อาไม่ลากระคุเจ้านั่น
คู่โน้ตก็เต็มแล้วค่ะ
ยังบ่ทันได้เบิดกระตาเต็ม
ป้าพี่น้องท่านนี้นะ
เลย
ยังลายอะไรได้
เด็กพี่น้องยังบ่ได้เบิดยังแถวหนึ่ง
บ่ได้น้อยได้ยังบ่ตายหนึ่ง
แถวเดียวพออีพ่อนั่งเบิ่ง พ่อไปทักแนวเหตุ
อีพ่อแค่สไตล์
จักคนสองสี่ห้าห้าคนประชองกระตา
โอ้ย <laughs>
กะแนวมันเนาะ
พี่น้องบ่ได้
โอ้ยเราบ่ได้ตั้งใจ
นึกว่ามาค่ำ
คิดบ่ได้ฝันเลยว่าสิมาเก็บเห็ดปวก
นึกว่ามาค่ำแล้วมันสิบ่มันสิบ่มีเฮ็ดหั้นนะ
ตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ดอันเห็ด
โพดโพ
ดิน
ดินเนาะ
เฮ็ดดิน
เพราะว่าหมุนหาเก็บเห็ดปวกเลยพี่น้องเอ้ย
ฮะตอนหับแบบ
อืม
โพดโพเห็ดปวกพี่
ต้อนรับอัน
ง่ายๆเลยนะ
น้อง
โอ้ยแบบขืนใจเลยได้นี่นะบ่ได้เมื่อยได้นี่
สาวงามพี่น้องต้อนต้อนรับสาวงามมาเยี่ยมบ้านยามเมืองก็เลย
มาไกลถิ่นไกลแดน
สาวงาม
โดดมากระทินไปแดนสวัสดีค่ะ
ใช่ขู่เจ้านะไว้อีหลีขู่จนเต็ม
ให้เต็มแล้ว
โอ้ยขู่นางเต็มเลยพี่น้อง
กูนั่งตีมเลยพี่น้อง
เต็มโคกแล้วเต็มโคกก้อนกับตาแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้หูลดแล้วลดแล้ว
เอาอีเมโลนแล้ว
โอ้คุณพี่ก็ได้
ว่ามื้ออื่นวันพระพอดีเลยแหละพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดปวกลงวัด
เวนแม่อีพ่อ
ป๊า พอดีเลยได้ลงวัด
แม่น
อืมเออตัวนี้มันเน่านะ
โอ้ยผมลายกระเจ็บแอวเลยถามผู้ชม
มันต้องเก็บกับมีดจ้ะ
มีดอกจูมันบ่
มันมีค่ะ มีดระบาดจริง
โอ้ยลาลาลืมคนนี้โธ่
ลืมหดมีดบ่ได้ลืมนะเอาหันก่อน <laughs> พี่น้องเลยเอาไปทางใดเลยกล่องเลย
อ้าโพดโพโพนเดียวเต็มกระตะสองกระตา
เก็บ
พนเดียวสี่ซอง
อืม
ช่องสี่ช่อง
ต้องไปตัดก่อน
น่ะเก็บยังมาวัดสับอยู่ นั่น
<laughs> ยังทันเบิดได้ยังทันเก็บ
ยังมาทันไอ้
ได้ได้คลิปเด็ด
คุณอ้าย คุณเอาลงได้จังใด
อ้าบ่บ่
ได้คลิป
อี
บ่บ่
เด็ด
พ่อนี่เนาะพาลูกลง
ได้คลิปเด็ดค่ะ
พี่น้องขอโทษขอไฟเมื่อกี้นี่มันซูมเขาเองมัน ถึงเหือซะเอื้อย มันถึงเหือจ้าเมื่อกี้นี่
เอ้ย จะกินดิบเอ้ยปวกก็กิน
พูด
ปวกกิน
อย่ากิน
ปวกกินดิบก็เป็นไร
อืมพี่น้อง
เอ้อ
เอื้อ
เฮ็ด
ลบใหม่ลบ
จ้าเออ
ปวกนะกินดิบบ่
ตอกเองเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดกินเฮ็ดปวกนี่ดิบนะ
ทางนี้นะย่างบ่เบิดนะ
เออกินเป็นอะไร อ่าคะแนนพ่อดอกตูมที่สิขาดเนาะ
เอาบ่คือเอากระตามาหน่อยเถอะซะบ่
บ่มีดอกเกินเก็บเอาตัวนี้ไป
โอ้ย ก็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 ของเครือ
นี่แม่ค่ะเขายังมือเศร้านะแม่น เก็บมาทำแม่บัดนี้มือคือบ่ถึง
มันถือแสงอาทิตย์ โอ้ย โอ้ย
พี่น้องต้องไป
โอ้ยเจ้าเอ้ย
พี่น้องป้องปาย อย่าลืมกดแชร์เฮาในเด้อพี่น้องเด้อ โพดโพพาดตั้งแต่ปีนี้มานะ
เฮ็ดแท้เฮ็ดว่า
เฮายังบ่ได้เคยเก็บเห็ดถึงขนาดนี้เลย
บางที
เก็บแบบสวยงามเอาเถอะว่า
เก็บแบบนางเอกไปเลยนะ
เดี๋ยวเออขายที่กันตอนนี้
อืม เต็มโพนอะหยะเนาะ
เป็นจังไดอีพ่อ
ของนาง
อีพ่อก็ภูมิใจได้เก็บเห็ด
ค่ะเก็บของนาง
อืมไผเห็นอีพ่อ
ลูกเห็น
<laughs>
แต่พ่อบ่เห็น
พ่อมัวแต่
โอ้ย
เฮ็ดเน่า
ป้ากลับไปประเดี๋ยว พี่น้องเป็นมาดอกใหญ่
เฮ็ดเฮ็ดดินกะเลาะเบิ่งเฮ็ดดินเนาะ
ทั้งแม่นกราฟกับแม่นคุ้มนะพี่น้อง เก็บเบิดแล้ว
เลาะเบิ่ง เก็บเอาเอาไม้กระตานะลูก
พี่ตีก็ได้ละเบิ้งละเบิ้ง
ก็เป็นแล้วออกมาพี่ อีโน
ก็ถือเหือบ่
อีโน ออกมาพี่
ถ้ากันย่างเขามาเต็มเลยได้ย่างดอกมาลูกกับขาเลย
เพื่อนะโพดโพ
มาเบิ่งมาเบิ่ง เขาบ่ฮู้ซ้ำว่าเฮาเก็บเห็ดปวกนะ
ใช่
ป๊าดตัวอลังการงานสร้างสวยเลิศประเสริฐศรี
แป๊บหนึ่ง
อ่ะ
โอ้
โอ้ย
อ่ะเจ้า
ลูกสาวเขาก็ได้ผู้ท้องกับตา
อืม
อ่ะ
อืม เลิศค่ะ
อืม เลิศค่ะ
หมู่เดียวค่ะ
อ๋อ
บ่มานมังอื้อเด้
โอ้ยเหงื่อเต็มค่ะพี่
เออ
มานมังอื้อ
น้อง เออใส่ของแปลกมาไม่ได้ใส่ของแปลกก็เลยมานะคะ
กดไลค์กดแชร์พี่น้อง
โอ้ย
กดติดตามรัวๆ พอดีแข็งเนาะพอดีแกงแซ่บเลยนี่
พอด
แม่นสุดเลย
ีพอดีหอม
สองกับ อืมคู่กับเต็มกับตาเต็ม
มันขอดมนะขอ
ไปต่อพี่น้องเอ้ยบ่พอสำนี้
ขอดม ขอดมแน่
โอ้ยต้องดมจะสิแม่
แต่ว่าเอา
ค่าดม
แนวใส่เฮาเด้จ้ะ
เอา แนวใส่ให้เด้ว่าซั่น
เนี่ยใส่อะไรอ่ะ
ขอเตือนอีลานี่ดิ
หึ
ขอเสื้อนูบะ
อืม
เดี๋ยว เขาจะไปเอาอัน
ใส่กระโจมนะ
นี่
พี่น้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าที่เฮ็ดปวก
ไว้เจอกันคลิปต่อไป สิพ้อหยังบ่
จะได้กระพาก
สิเจออีกบ่
ทางอีโพนาตาลีเด้อพี่น้อง
แม่น ช่องเจนาตาลีพี่น้อง ช่องอีพ่อเราเอง
ค่ะ
เมื่อเราสิหาเอา
ค่ะ พอเอง
อืม อืม
เอิ้นบวชเอิ้นตื่น
ห่อนลง
อืม
ห่อนลงสิ
ร้อยเอาใบตองมา อันนั้นนะ สิกินน้ำนี่
เฮ้ย
นั่นกินเขาดิ
หน้าเขานะไกลบ่
ไปเอา บอไปเอาอันกระต่ายนั่นไง ตัวพาขึ้นมาหาเด้ เดี๋ยวสิไปเอา ไปไปเอาไป
เขาก็บ่เห็นเจ้าเลย
เห็นเลยที่อยู่นี่เราไกลๆดอก
เราเราสิให้เราสิบ่
ไป เอาเอามาสองอันเด้อ